โอ้โห โอ้ ป๋าโอ้ โอ้โห เร็วมากอย่างเร็ว ผมจะตามป๋านเรศไปดู แบตเตอรี่ลิเธียมที่ใช้กับรถกอล์ฟนะครับ ที่ใช้งานได้จริงนะ วิ่งได้จริงๆอ่ะ คันนี้ใช่ไหมป๋าที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียม
ก็ตัวนี้เมื่อยุค
รถกอล์ฟ
อ่าเขาก่อนมันเป็นแบตเจลแบตน้ำนะครับ
เมื่อเมื่อก่อนที่ป๋าทดลองเป็นแบตน้ำนะ
ก็ระบบ ตอนนั้นน่ะยุคแรกอะสมัยก่อนเนี่ยตัวนี้เป็นยุคแรกจริงๆก็คือรถกอล์ฟที่เราใช้กันอยู่โดยสนามกอล์ฟทั่วไปก็ถูก reuse ออกมา
อ่า ครับ อืม
ทีนี้เราก็มาเนื่องจากหนึ่งปีแบตพัง
หนึ่งปีแบตพัง
ก็แล้วก็ที่สำคัญก็คือน้ำหนักก้อนละไม่ต่ำกว่าสามสี่สิบโลต้องใช้เท่าไหร่สี่สิบแปดโวลต์ก็ต้องใช้สี่ก้อน
สามสิบ สี่ก้อนสิบสองสี่สี่สิบแปด
อ่าตีว่าสามสิบห้าโล
ครับ
ร้อยกว่าโล
ร้อยกว่าโล
ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบโล
เออ เออ
ทีนี้มาเจอเนี้ยมาดูนี่
อะไรอ่ะ
สี่สิบแปดโวลต์
สี่สิบแปดโวลต์
เนี่ยแค่เนี้ย น้ำหนักสี่สิบโลไม่เกินนั้น
สี่สิบโล
ก็เท่ากับอ่า
จากเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
จากร้อยสามสิบโล
ร้อยสามสิบโลเหลืออยู่สี่สิบโล
อ่าเนี่ย
ลงมาตีละสามเท่า
อ่าเนี่ยสี่สิบเก้าโวลต์ยังไม่ได้ชาร์จด้วยนะใช้ไว้นานแล้ว
สี่สิบเก้าโวลต์
ใช่ครับ
อ๋อ
จริงๆมันต้องห้าสิบกว่าโวลต์แต่ด้วยซ้ำ
ไม่เห็นข้างในนะเพราะว่าแพ็ค
อ่าเพราะข้างในเราเราเราแพ็คไว้ก็เหมือนไอ้ตัวที่หมอหมอเห็นนั่นแหละครับ
เอาแล้วแหละแล้วครับ
อ่าที่ที่ผมทำแบบนั้นนั่นแหละ
เป็นเซลล์ๆอย่างนั้น
ใช่ครับ
ครับ
อ่ามันก็ สิบสี่ เอส แล้วก็มารวมกันเป็นสี่สิบแปดโวลต์ใช่ไหมที่เราบอกกันสุดท้ายก็ใส่กล่องกล่องเสร็จก็มาอยู่บนนี้
ครับ ชาร์จนานไหม
ก็ถ้าเราชาร์จที่สามสิบแอมป์ ไอ้ตัวนี้เท่าไหร่ร้อยแอมป์สามสิบแอมป์ก็สามชั่วโมงครึ่ง
ครับ สามชั่วโมงครึ่งเต็ม
ใช่ครับสามชั่วโมงเต็ม
วิ่งไปครึ่งชั่วโมงหมด
บ้า มันอยู่ที่การกินกระแสหมอสมมติมันมันกินที่สามสิบแอมป์เราต้องวิ่งได้เท่าไหร่
เออ
อ่าสามชั่วโมง
สามชั่วโมง
อ่าถ้าถ้ามันกินหกสิบแอมป์ก็ได้สองชั่วโมงถ้ากินเท่าไหร่หกสิบแอมป์
อ๋อ มันขึ้นกับคนนั่งว่ากี่คนด้วยป่ะ
อ่าอ่าตัวนั้นมันแค่ตัวผสม
เหรอ
น้ำหนักโหลดแต่นี้เราคำนวณแล้วว่าคันนี้
อ่า
วิ่งคำๆเลยถ้าตีกอล์ฟอ่ะ ตีกอล์ฟนะครับ
ครับ
กอล์ฟเป็นเท่าไหร่สิบแปด สิบแปดหลุม
สิบแปดหลุมเหรอ
ได้ห้ารอบ
ห้ารอบ
ตีสิบแปดหลุมนะวิ่งไปกลับไปกลับเนี่ยได้ห้ารอบ
อ๋อ
ก็เท่ากับหนึ่งวันเพราะวันหนึ่งตีกอล์ฟจริงๆอ่ะ สิบแปดหลุมอ่ะได้แค่ห้ารอบแค่นั้นเองโว้ยไอ้นี่ตีไปแล้วครบสิบแปดหลุมกลับมาไอ้อีกเจ้าใหม่มาขึ้นตีมาอีก
เหรอ เออ
ได้ห้ารอบห้ารอบหมดเวลาแล้วเพราะหนึ่ง
อ๋อ หมดเวลาหมดแล้ว
วันก็มีเก้าชั่วโมงเพราะตีกอล์ฟจริงๆอะตีกันเก้าชั่วโมงตั้งแต่เช้าเลยยันเย็นห้าโมงห้าโมงหกโมงมองไม่เห็นแล้วตีกบแทนแล้วก็ตามนั้นแล้วตัวนี้เราจากปกติโดยทั่วไปนะ
อ่า อืม
มันเป็นมอเตอร์ที่เป็นแปลงถ่านตัวใหญ่สามกิโลวัตต์เราใช้แค่เท่าไหร่ หนึ่งพันห้าร้อยวัตต์
ครับ
แต่กินกระแสจริงๆอ่ะเวลาเราจูนกล้องอยู่อะไรกินที่เจ็ดสิบแอมป์ตอนช่วงออกตัวแบบฟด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 อะไรเงี้ย
ตอนออกตัวกินกินเจ็ดสิบแอมป์
อ่าแต่เรากำลังจะบอกว่าเฮ้ยน้ำหนักตัวนี้มันเบา
อืม
แล้วจ่ายได้นานกว่าแบตนั้นแล้วอายุแม่งนานกว่าอย่างน้อยเนี่ยตัวนี้ผมการันตีให้สองปี
สองปีเหรออายุแบตนะ
รับประกัน ใช่ครับรับประกันสองปี
อืมอันนี้ใช่ป่ะเนี่ยนี่อะไร
อันนี้กำลังขึ้นใหม่ให้ลูกค้าอีกแล้วและตัวนี้ก็กำลังขึ้นใหม่
อ๋อ อ๋ออันนี้ขึ้นมา
อ่าเพราะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมหมอ ยกเลย เนี่ย
เครื่องยนต์เดิม
อ่าเป็นเครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์
อืม อืม
เราก็จะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าหมดเลย
เปลี่ยนให้เป็นไฟฟ้าหมด
หนึ่งเสียงไม่ดังเพราะไม่มีมลภาวะทางเสียงสอง
อืม ครับ
น้ำหนักก็เบาเพิ่มขึ้นสามคอสที่จะเติมน้ำมัน แทบไม่มีเลยเพราะเราซื้อแบตครั้งเดียวเราใช้ไปได้สองปีแน่ๆเลย
อืม เวลาชาร์จ
มาเทียบเทียบกันระหว่างน้ำมันกับแบตแบตถูกกว่าแน่นอนครับ
ครับ คือเสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลยใช่ไหม
เนี่ย ก็เวลาชาร์จมันก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ชาร์จอยู่แล้วก็เสียบไฟบ้านมาชาร์จไปจบไป
อ๋อโอเค
ไม่ต้องไปติดแผ่นติดอะไรให้มันยุ่งยากน้ำหนักรับแผ่นน้ำหนักเท่าไหร่ยี่สิบสี่โลติดสองแผ่นชาร์จเท่ากับ
เหรอผมต้อง อ่า
หยดน้ำเข้าไปในแบตเตอรี่ไม่มีความจำเป็นทำสนาสถานีชาร์จไว้เลย
อ๋อ
แล้วถึงก็มาเสียบปลั๊กปั๊บจบ
เอาวิ่งวิ่งได้จริงป่ะเนี่ยนี่นี่วิ่งได้ป่ะป่ะ
อ่ะ มาตั้มน้ำหนักเท่าไหร่ตั้มน้ำหนักเท่าไหร่
ทดสอบให้ดูสิ เอาขึ้นมา
เก้าร้อยครับ
อ่ะร้อยโลผมเท่าไหร่หกสิบห้าโล
ร้อยโล เอามาเดี๋ยวผมจะเนี่ย โอ้โห โอ้ ป๋า ใจเย็น
ดูล้อ
โอ้โอ้โหเร็วมากอย่างเร็ว โอ้โห สุดยอดมาก เสียงเสียงเบาเสียงไม่มีเลย วิ่งมาป๋า โอ้โห จอดผมผมผมขึ้นไป
มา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 
แรงมากนะ
ไม่แรงไปเรื่อยๆบ้าบอคอแตกอ่าไปซับซ้อนเดี๋ยวหม้อล่น
ไปท็อปปอ
ซับซ้อนซับซ้อน
เอาลงกอล์ฟ แบตเตอรี่ครับพลังงานแบตเตอรี่
อ่ามอเตอร์พันห้าร้อยวัตต์เอง
มอเตอร์พันห้าร้อยวัตต์ครับ เอาละครับไปแล้วครับนี่ครับ นี่ วิ่งแบบไปจ่ายตลาดก็ได้ไปไงอืม
ได้หมดแล้ว
ฮะ สบายสบายเลย
สบายสบายก็เนี่ย
เออ
แล้วเราเราจะต้องน้ำนี่เราน้ำหนักเท่าไหร่หมอหนักหนักเท่าไหร่
อันนี้อันนี้
หมอหนักเท่าไหร่
อะไร ร้อยโลผมหนักร้อยครับเจ็ดสิบหก
อันนี้ร้อยโล ผมหกสิบห้า
โอ้โห
สองร้อยโลน้ำหนักจากแบตเนี้ยมาใส่คนไม่ดีกว่าเลยใช่ไหมหมอ
โอ้ เออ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 
เออ
โอ้โหสุดยอดมากครับ
แล้วก็ไม่ต้องมาดูน้ำก้นน้ำกัดอะไรให้มันวุ่นวายต้องมาพูดไอ้นี่ทำไมอะ
อ่า
เราจะวนให้ดูว่า
อ่า
ชีวิตจริงมันเป็นยังไงไง
ชีวิตจริงเป็นอย่างนี้ครับโอ้เสียวเสียวเสียว เอา
นี่เราไม่ได้ชาร์จแบตมากี่เดือนแล้ววะสามเดือนแล้วหมอ
สามเดือนเหรอ
เออไม่ได้ชาร์จเลยนะ
จะขาด เอาไปนะครับรถกอล์ฟ รถกอล์ฟพลังงานแบตเตอรี่ เทียมกับ สี่สิบแปดโวลต์มอเตอร์พันห้าร้อยวัตต์
แล้วเราจะมาต้องมากลัวอะไรกับเรื่องแบตเตอรี่ในเมื่อเรามีของดีๆอยู่ที่นี่อยู่แล้วใช่ไหมหมอ
อืม อ่าแม่ สุดยอดจริงๆเจ๋วไหมเจ๋วเลยครับ
แจ๋วเลย แต่ทั้งหมดทั้งปวงที่สำคัญที่สุดก็คือแบตเตอรี่ตัวนี้ผมไม่ได้ชาร์จมาสามเดือนแล้วก็ขี่ไปขี่มาอยู่ในเนี้ย
อ๋อ
ถามว่าถ้าเป็นแบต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 น้ำแบตกรดแบตเจลน็อกไปแล้วครับ
น็อกไปแล้วสามเดือน เออ
อืมตอนนี้เราไม่ได้ต้องไปสนใจอะไรมันเลย
อืม
เมื่อกี้เรามาที่อะไรเนี่ยมาลงดิ
เมื่อกี้
สี่สิบ
สี่สิบเก้า
สี่ อ่าตอนนี้เหลือสี่สิบแปดจุดห้า
ลงไปหน่อยเดียว
เออลงไปนิดเดียว
อืม
จุดห้าโวลต์
เออ
เออแล้วอย่างนี้ว่าไม่ดีเหรอ
โอ้ ดีครับ
อ่ะโอเค
<laughs> สุดยอดมากป๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมี งานไอ้นี้
ฮะ
ว่าสำหรับเล่นดิฟป๊อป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 เดี๋ยวอ่า
อ๋อเหรอ อ่า
เดี๋ยวตั้ม จะไปขยับรถหลบเราจะดิฟกันหน้าบ้าน
เอา
อ่าตั้มขยับรถหลบ